คำว่า เจ ในภาษาจีนทางพระพุทธศาสนา หมายถึงการรักษาศีลแปดของศาสนาพุทธ ที่จะมีการรักษากุโบศีล ไม่บริโภคอะไรหลังเที่ยงวัน ตามหลักศีลแปดข้อ และไม่บริโภคเนื้อสัตว์ เพื่อเป็นการไม่เบียดเบียนสิ่งมีชีวิต ช่วงหลังจึงเรียกคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ว่า กินเจ ไปด้วย แต่นั้นการกินเจไม่ใช่เพียงแต่งดเนื้อสัตว์ อาหาร และเครื่องปรุงที่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ แต่ยังรวมไปถึงการรักษาศีล ปฏิบัติตนเป็นคนดี ทั้งกาย วาจา ใจ อีกด้วย เทศกาลกินเจ เริ่มตั้งแต่ช่วงวันที่เท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 25 ตุลาคม บางท่านอาจจะล้างท้องตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม ในมื้อเย็นก็สามารถทำได้ ช่วงเทศกาลกินเจของทุกปี รวมเป็นเวลาทั้งสิ้น 9 วัน 9 คืน ทำไมเราต้องกินเจ กินเจเพื่อทำบุญ เพื่อชำระล้างใจให้ใสสะอาด ไม่เบียดเบียนสัตว์โลก ทำให้จิตใจเราผ่องใสมากขึ้น เมื่อเราทราบว่าสิ่งที่เราทำเป็นเรื่องที่ดี ก็จะส่งผลต่อจิตใจที่เบิกบาน เป็นสุขขึ้น กินเจเพื่อละเว้นกรรมที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแม้กระทั่งการจ้างฆ่าเพื่อบริโภค หากเราทราบว่าการงดบริโภคเนื้อสัตว์เป็นการช่วยชีวิตสัตว์นับพัน นับหมื่น เราก็จะช่วยลดกรรมของเราได้ดีขึ้น ทำไมเราต้องล้างท้อง การล้างท้องหมายถึงเริ่มกินเจก่อนถึงวันเริ่มต้นเทศกาลจริง 1-2 วัน เพื่อให้ร่างกายค่อยๆปรับสภาพและทำความคุ้นเคยกับการกินเจได้ดียิ่งขึ้น นอกจากเนื้อสัตว์แล้วยังห้ามกินอะไรอีกบ้าง ผักที่มีกลิ่นฉุน ได้แก่ กระเทียม หอมใหญ่ ต้นหอม กระเทียมโทน นอกจากนี้ผักชนิดไหนที่มีกลิ่นฉุน ก็ไม่ควรทานระหว่างช่วงกินเจด้วย อาหารรสจัด ไม่ว่าจะเป็นเค็มจัด หวานจัด เปรี้ยวจัด และเผ็ดจัด เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นม เนย น้ำมัน และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ใครที่กินเจจริงจัง ห้ามทานอาหารบนภาชนะที่ร่วมใช้กับผู้ที่ไม่ได้กินเจ และต้องทานอาหารที่ปรุงจากคนที่กินเจด้วยกันเท่านั้น ถึงแม้การกินเจจะดูเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อสัตว์ แต่เราเชื่อว่าหากคุณได้ลองกินเจแล้ว นอกจากสุขภาพจะดีขึ้นอย่างเห็นทันตาเห็นแล้ว ยังอิ่มบุญ อิ่มใจ จากการถือศีลและหากออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอควบคู่ไปด้วย ยังได้ผิวพรรณที่ดี และหุ่นสวยหล่อเพอร์เฟกต์แน่นอน ใครที่ยังไม่เคยลองกิน กินเจปีนี้เป็นปีแรกกันดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจจนไม่อยากจะหยุดกินเจแน่นอนค่ะ การปฏิบัติตัวในช่วงเทศกาลกินเจ งดเว้นเนื้อสัตว์หรือทำลายต่อสัตว์ งดนม เนย หรือน้ำมันที่มาจากสัตว์ งดอาหารรสจัด งดผักมีกลิ่นฉุน ทำบุญ ทำทาน นุ่งขาว ห่มขาว รักษาศีลห้า รักษาจิตใจให้บริสุทธิ์ รักษาอารมณ์ให้คงที่ ดิฉัน นางสาว Kawalin boonkea รหัสนักศึกษา 162 205 110 141 นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ สาขาระบบสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย